เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอีชัน Ariel S ในเกม Langrisser Mobile นะฮะ ในส่วนหัวข้อวันนี้เอก็ เพิ่งจะมีเวลากลับมา cast เกม Langrisser Mobile ได้มา สักพักหนึ่งแล้ว ในส่วนหัวข้อวันนี้เอก็จะมา รีวิวการกดกาชา หา Rozenciel กับ Clotaire นะฮะ อย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วก็ let's กาชาไปที่หมวด summon กันได้เลยมา เอาล่ะ คือตอนนี้เราก็จะมา preview แต่ละตัวก่อน อย่าง Clotaire นะฮะ หลักๆก็จะมีนี่ Burning Illusion จริงๆก็คือเป็น Awake 3 คอร์สที่จะ มีท่าอยู่ 2 ประเภทก็คือ ถ้าเลือกตีกายภาพถ้าเลือกเป็นตีกายภาพเป็นท่าซิงเกิล ก็คือลบ5 buff แต่ว่าจะเป็นการตีแบบ 1 ช่อง แล้วก็ถ้ามี Shatter Flame ก็คือไอเนี่ย talent ของ Clotaire ที่แบบว่าทำ damage ปุ๊บ Clotaire จะแตะ Shatter Flame ที่ทำให้ Def M Def ลดลงตามขึ้นกับดาวของเขา แล้วก็มีเอฟเฟกที่ทำให้ห้ามเป็นอมตะด้วยนะ ทำให้การอมตะไร้ผล แน่นอนเลยวากัส แลนดิอุสที่ติด Indomitable แม้แต่อันเบโดที่มี Indomitable กวาดเรียบแม้แต่ยูเรีย bye bye นะจ๊ะ บอกเลยโกเทริเก่งมากๆ และหล่อด้วยเราร้อน บ้า <laughs> แล้วก็จะมีนี่ เนี่ยคือถ้า AOE ถ้าเลือกที่จะเป็น skill เวทก็จะเป็น AOE ที่จะทำให้ fix dam ไปด้วยโอ้โห มันโหดมาก เลย ถ้า Enchant เป็นสายคอกนะ กดท่าเวทก่อน แล้วค่อยไปกดท่า กายภาพก็ทำได้นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลย แต่จริงๆมันมีเทคนิคที่มันมากกว่านั้น เราอาจจะใช้นี่ Meteor อันนี้มันท่าเก่า แล้วก็มีท่านี้นี่ ท่า Searing Void มันก็คล้ายๆเหมือนท่า Thunder Zone ของ Knight of Mystery อะฮะ แต่ว่ามันเป็นไฟ ที่จะทำให้เกิดการโดนแล้ว fix dam เหมือนกับ Meteor เด๊ะๆแต่ถ้า Thunder Zone มันก็เหมือนกับ ไอ้ Thunder Strike เอ้ยไม่ใช่ มันชื่อท่าอะไรจำไม่ได้ แต่คือโดนแล้วแบบ fix dam เลยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ AOE อันนี้ไม่น่าจะได้ใช้ แต่หลักๆที่เราจะใช้คือท่า1คอร์ส Immolation กับ อันนี้ Immolation Crystallization สองท่านี้มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันจะผนวกโยงไปกับการใช้ 3C มันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ คือ ทำให้ Clotaire เดิน 2 ช่องจากท่านี้อีก แล้วก็ มาเดิน 2 ช่องจากอีกท่านี้อีก โดยปกติ Clotaire จะเดินทีได้ 7 ช่องเลยนะฮะ แล้วระยะ AOE เนี่ย มันก็เป็น3ลายแต่ไม่รู้ว่ามันกี่ช่องลืม3 คูณ 5หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ เฮ้ยก็นึกภาพอะไรไม่ออก แต่มันโหด คือว่าสาย Empire ต้องมีนะคะบอกไว้เลย ส่วนตัวต่อมาก็คือ โรเซนโอริเอะคานากะเฮ้ยฉันชอบนักพากย์คนนี้มากเขาร้องเพลง Freesia ใน Rockman Zero โอ้ยฉันฟังแล้วแบบいつも胸に溢れてるあなたへの想いไม่เอาดิฉันสู้เสียงคุณแม่ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ <laughs> มาต่อเลยเอา วันนี้ต่อ มาค่ะ Rozenciel นะคะหลักๆเนี่ยคือถ้าเธอโดน AOE damage จะลดลงขึ้นอยู่กับดาวเลยยิ่งดาวเยอะ AOE damage ก็จะเบา แล้วถ้ามีเพื่อนมาอยู่ในใกล้ๆเธอในระยะเนี่ย ในระยะตัวเธอจะสร้าง Crystal Barrier ได้ Crystal Barrier ก็คล้ายๆเอฟเฟกต์ Cross Spell เวลาโดน debuff อะไรมาจำนวนตัวเลขมันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยสร้างได้ สูงสุด5อัน จริงๆแล้วทุกครั้งที่ใช้ไอ skill support มันก็จะเพิ่ม Crystal Barrier ไปเรื่อยๆมันเหมือนเพิ่มชั้น ไปกันการ immune ได้ และแน่นอนว่าการท่าซอโซของเอวินที่มีความสามารถในการลบ buff ได้เหมือนกันนะคะบอกเลย แล้วที่สำคัญนะ Rozenciel อ่ะ เป็น Faction Buffer Empire คนที่ 3 ที่มีความสามารถในการใช้ เมื่อโจมตีก่อนก็คือเป็นการเล่นแบบ Single Target ตีเดี่ยวนะ ใส่เป้าหมายอ่ะ ได้ 12% และถ้าถูกตีลบ buff อีกฝ่ายได้โคตรโกง มันสุดยอดคือตรงนี้แหละไอ้ที่คนที่ได้รับ buff เนี้ย คุณพี่โรเซนของเราก็จะลบเลยนะฮะลบเลย แต่มีบางแมทที่บางคนก็ใช้ไอ้นี่ Ice Dragon Blade ไว้หักขาแทง ก็มี แต่แล้วแต่หลักๆคือเอามาเน้น healer มากกว่า มันแล้วแต่อุปสงค์โดยท่าหลักๆที่ มันขาดไม่ได้คือเราจะเน้นท่าเนี่ย Crystal Restoration กับ Crystal Ward เป็นท่า Awake แต่ท่า Awake นี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือทำให้โรเซนเป็นอมตะก็จริงแต่ว่าใน turn ต่อไปเธอจะขยับไม่ได้เป็นเวลา2 turn จนกว่าจะจบ2 action อ่ะเธอถึงจะกลับมาเดินปกติ แต่ถามว่าดีไหมดีมาก แทบจะแก้สถานการณ์เกมยื้อพลิกผันได้เลยทีเดียว และสมควรต้องมีจริงๆโอ้ยผมชอบท่านี้จริงๆนะ เอ้ยอีชานน่ะชอบท่านี้ เดี๋ยวจะเป็นตุ๊ดจะเป็นแมนเอาสักอย่าง <laughs> มา เราจะไม่เสียเวลานะคะเราก็จะมากดกันตอนนี้ก็มีอยู่248ตอนนี้เอสเผื่อเพชรไว้ประมาณ 4,000 กว่าๆเพื่อจะเอาไว้ไปซื้อ ผลึกที่เอาไว้ทำ SP Hero อย่างเอลวินอันนี้สำคัญมากอย่าพลาดนะคะบอกไว้เลยถ้าพลาดแล้ว หนทางสู่การเป็นโพธามาสเตอร์ฉันต้องจบลงแน่เพราะเอลวินจำเป็นมากก็แง่ละเอลวินเป็นโพธามาพร้อมแล้วก็เริ่ม10ใบแรกกันเลยมา แต่คิดว่าน่าจะกดได้ถึง250นะ เอาชัวร์ๆเลย มา ขอโรเซนกับโคเทรี่ ก็เพียงพอ โอ้ใบนี้ไม่ประทับใจเลยจ้าคุณพี่จ๋าโลค่า ปาโหอันเฟด ต่อเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ20ใบ สงสัยได้ปิดตีเลท ชัวร์เลย แต่เราต้องใจเย็นๆ อุ้ยมาแล้ว อุ้ย30ใบมาว่า ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
帝国の炎、
โคเทลี่
Clotaire、ここに参上。
เหลือโลเซ่นแล้วค่ะ
誰を燃やし尽くしたいとご所望か。
โอเค ถือว่าจังหวะสวย ต่อไปก็ลุ้นคุณพี่โรเซนชิเอล แล้วฉันจะได้ไปร้องเพลงฟรีเซียกับคุณลิเอะธนากะอย่ามโน ตา40ใบเชิญค่ะ แต่คาดหวังอะไรไหมก็คาดหวังอะไรไม่ได้แต่จะลองกดดู ไปเรื่อยๆนะฮะ มา ต่อ ตื้อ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  โอ้โห น่าเสียดายอ่ะ ต่อเลย อย่า โอ้โห วิ่งมาลุง คุณลุงค่ะ ช่วยแตกหน่อยนะครับ ขอร้อง หนูขอคุณแม่โรเซนทีเอออกมา ทีมเอเปกต้องการคุณแม่มาก และแน่นอนว่า พี่โคเทกันด้วย ก็ได้มาแล้วนะคะ 30 ใบแรก โอเค มา ต่อเลย จึ๊บ ไม่ ใจเย็นใจเย็น ปิติเลยแล้วล่ะ รอบนี้ โอ้โห ไม่ช่วย มา ตอนนี้น่าจะประมาณ น่าจะที่ใบร้อยแล้วเนาะ มาแล้ว มา ลุ้นนะคะ โอเค
山頂師団団長ヘルム、
โอ้ no เฮเลน่า
参上いたしました。
แหกเหรอ
指揮官、ご指示ください。
ไม่ แหกเฮเลน่ามา คาดหวังอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ใบชี้ตาย สู้ค่ะ สู้ ต้องมาแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูต้องการคุณแม่โรเซนนะคะ มา วัดใจอะไรไม่ได้เลยนะฮะ บอกเลย นี่ถ้าได้เบนด้ามาได้ปั้นเฮเลน่านะ เพราะว่ามันต้องใช้วิลาดกับเบนด้า จริงๆ ต่อ ไม่น่าจะได้แล้วล่ะค่ะบอกเลย นี่คือคาดหวังอะไรไม่ได้จริงๆ ไม่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง โอ้โห โอนิก้าอิชิมัสตา ขอร้องล่ะ Rozenciel มาหาหนูเถอะ หนูต้องการคุณนะคะ มา ลุ้นต่อไปเรื่อย โอ้ย ต่อไปค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ไป ลุงไม่มาเลย โอ้โหไม่มาจริงด้วยแฮะ มา ต่อเลยนะคะ ไม่ คราวนี้ปิติวัดดวงแล้วล่ะ Rozenciel ขอร้องนะคะคุณช่วยที่ให้ทีมเอเปกของหนูมีโอกาสได้สร้างฝันทีเถอะ หนูหวังคุณคนเดียวนะคะขอร้องล่ะค่ะ หนูไหว้แล้วมาเถอะ มา
お立ちなさい。私を迎えた召喚者よ。レーゲンブルク女王であるRozenciel。
โอ้ยได้แล้วโรเซนเชียล
あなたの苦しみを許しましょう。
น้องนอม วีแอร์ อุ้ย หวุดหวิดมากอะเธอ หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะเลยค่ะคุณขา โอเค ถือว่า mission complete แล้วนะคะ สรุปเลยนะคะ ตอนนี้เอสกดไปทั้งสิ้น 190 ใบ ได้ Clotaire 1 Rozenciel 1 แล้วก็แถม Helena อีก 1 ตัวนะคะ 3 ตัวนี้เป็น Empire ล้วนเลยจ้า แต่อย่าลืมว่า Helena ก็เป็น Glory ด้วยนะจ๊ะ เอสก็ไม่รู้จะปั้นหรือเปล่า แต่ว่ามันขาดเบนด้า แล้วก็เอสก็ไม่ได้กดด้วย I'm so sorry มากเลยนะคะ โอเค โอเค สำหรับวันนี้ เอสก็จะมา ก่อนจากกันก็จะขอมารีวิวทีม Apex Arena ที่เอสจะทำนะคะ ตอนแรกอะเอสมีความรู้สึกแบบตัดสินใจหลายอย่าง มันเป็น แบบทดสอบชีวิตของเอสเลยก็ว่าได้นะฮะ คือถ้าเอสอะ ไม่ได้ Rozenciel นะ เอสก็ตั้งใจว่าจะใช้ Wiler ตัวนี้แทน แต่ในเมื่อได้มาแล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ไหนนะ ปึ๊บ แบบนี้ รูปทีมก็จะประมาณนี้ แต่ส่วนเอวินเดี๋ยวรอร่างที่มันเป็น SP ก่อนแล้วก็จะค่อย ว่ากันทีหลังนะคะ ก็ ส่วน backup ก็ตั้งใจว่าจะเอาอย่างเจสออก แล้วมาใช้ Wiler แทน แต่จริงๆซากุระเอก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ถ้าได้ Clotaire Clotaire จะน่าใช้กว่าซากุระทุกประการเลย ก็ต้องขอคิดดูก่อนว่าจะปั้นดีไหม คือมันก็อยู่ในทางที่มัน optional มาก เพราะว่า เดี๋ยวเอสเป้าหมายต่อไปเอสก็จะไปเล็ง Himiko กับ Wataru แล้วก็ มีการตั้งเป้าว่าจะกดหาพวก ตู้อุปกรณ์อาวุธด้วยก็ save ตั๋วไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เอก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ วันเสาร์ตอน 4 โมงเย็นมี ไลฟ์ ใน Facebook นะคะ ไปดูการแข่งขัน Apex Arena ของ S ซีซั่น6 ได้ที่ช่องที่แฟนเพจช่อง Harrell S ใน Facebook เลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ